ใหม่ ต้าเต้าเฉิง เวิ้งริมน้ำ ใกล้ซีเหมินติงไทเป วันนี้อากาศดีก็เลยชวนเพื่อนๆมาปั่นจักรยานเล่นกัน ลอเรน สาวฟิลิปปินส์เรียนเก่ง ร่าเริง เค หนุ่มญี่ปุ่นใจดีสุภาพตามสไตล์แบบฉบับญี่ปุ่น ส่วนอีกคนน้องพิมพ์ปั่นนำเข้าไปก่อนแล้ว ต้าเต้าเฉิงมีชื่อเล่นคือ Pier ไฟว์ ไม่ใช่พี่แอร์ไฟกับผู้โดยสารแบบนี้ Pier ไฟว์ ท่าเรือที่ห้า ชานชาลาเก้าเศษสามส่วนสี่ สโลแกนคือใครๆก็มาได้ everyone can find เพราะว่าที่ต้าเต้าเฉิงริมน้ำ มีกิจกรรมให้ทำมากมาย ปั่นจักรยานเดินวิ่งเล่นสเก็ตบอร์ดซื้ออาหารกินเล่นเล่นบาสพาหมาเดินเล่นทานอาหารชิลริมน้ำปิกนิกไหว้ศาลเจ้าชมวิว ย้อนกลับมาไหว้ศาลเจ้านิดนึง ศาลเจ้าที่อยู่ตรงต้าเต้าเฉิงคือชื่อดังไม่แพ้วัดหลงซาน ผู้คนนิยมมาไหว้เย่เหลาเพื่อขอเนื้อคู่กัน แต่ว่าเราพากลับมาชมกิจกรรมชิลๆริมน้ำแบบใสๆกันก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราพาปั่นจักรยานไปดูภาพรวมของบริเวณนี้ ถ้าเราปั่นจักรยานเป็นอยู่ไต้หวันสนุกขึ้นอีกเยอะเลยนะ ด้านขวาก็จะเป็นริมแม่น้ำ อืม เขารักกันแหละ ที่ไต้หวัน ที่ไต้หวันพวกจักรยานหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นไฟฟ้ากันส่วนใหญ่ รวมถึงรถของผู้พิการอะไรต่างๆ สามารถทำให้การเดินทางของผู้คนสะดวกยิ่งขึ้น และนี่คือยูนิคอร์นตัวแรกของไต้หวัน โกโกโร สกูตเตอร์ไฟฟ้ามูลค่านับแสนล้าน ซึ่งตอนนี้ขยายฐานไปทั่วโลก และได้ list เข้าสู่ตลาดหุ้นอเมริกาเรียบร้อยแล้ว ไต้หวันมีคนอยู่ ยี่สิบสี่ ล้านคน แต่มีสกูตเตอร์ประมาณ สิบสอง ล้านคัน จึงเป็นโอกาสดีของโกโกโร เพราะว่ารัฐบาลก็มุ่งหน้าไปสู่ Green Energy ปั่นมาเรื่อยๆ เราสามารถแวะตรงไหนก็ได้นะ ถ้าเราอยากจะจอดพักแวะถ่ายรูปนั่งชิล เราจอดจักรยานแล้วก็นั่งชิลได้เลย น้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงพามาเดินเล่นกันได้หมด ส่วนเราก็ปั่นให้ดูไปเรื่อยๆ พูดถึงกระเป๋าลาก บริเวณนี้เป็นกีฬาประเภทลาน ไม่ว่าจะเป็นบาสแอโรบิก รำมวยจีนหรืออะไรก็เชิญโซนนี้ คำเตือน คนโสดงดมองทางขวา เพราะว่าอะไรนะหรอ นี่เลย เราเรียกว่าถนนเกี่ยวก้อย คือวิวมันจะดีมาก แล้วก็ชิลบรรยากาศดี คนที่เข้ามาเป็นคู่เขาก็จะไปเดินเส้นนั้นกัน ส่วนคนโสดนะเหรอ ปั่นจักรยานนำเที่ยวอยู่ วิวที่มองเห็นสะพานนี้ก็ถ่ายรูปสวยนะ อืม เขาก็มาชิลกันน่ะ ใกล้จะถึงจุดที่เขาเล่นสเก็ตบอร์ดแล้ว เร่งความเร็วหน่อยละกัน คือเราจะเดินเข้ามาตรงไหนก็ได้นะ เราไม่จำเป็นจะต้องเริ่มจากจุดที่เราพานำมา คือถ้าเรามาจอดรถบริเวณนี้เราก็ตัดเข้ามาบริเวณนี้ได้เลย ทางเส้นนี้คือเชื่อมไปไกลมากนะ ไม่ใช่มีแค่นี้ เราเคยปั่นไปไกลมากๆ ตั้งแต่เช้าจนถึง สิบโมง ถึงแล้วจุดที่เขามาเล่นสเก็ตบอร์ดกัน ใต้สะพานไม่ร้อนดี มีหมดตั้งแต่ผู้ใหญ่วัยรุ่น แล้วก็มีน้องๆหนูๆก็มาหัดเล่นด้วย ตู้ vending machine ก็คือคล้ายๆญี่ปุ่นเลย มีทั่วไป หิวแล้วกลับไปหาอะไรกินกัน ร้านค้าบริเวณ Pier ไฟว์ เปิดประมาณ สี่โมงเย็น ส่วนใหญ่จะเป็นของทานเล่น ทานง่ายๆ ห้องน้ำห้องท่ามีบริการ ช่วง สี่โมงเย็นคนก็เยอะแล้วนะ มาแล้ว แก๊งกลางคืน เดี๋ยวเราพาเดินชมบรรยากาศตอนกลางคืนให้ดู คร่าวๆ บรรยากาศชิลมาก อยากให้มากัน คือเดินสบายกว่าเดิน night market เพราะว่ามันมีพื้นที่กว้างๆโล่งๆ เราเดินเล่นชิลๆได้ จะนั่งเล่นนั่งพักก็ได้ อันนี้เราพามาดูบริเวณด้านในแล้วนะ ผู้คนก็จะนั่งชิลนั่งคุยกันประมาณนี้ นั่งกันตรงถังนี่แหละ แต่ว่าเวลาเราซื้ออาหารเนี่ย เราสามารถเลือกที่นั่งได้เองหมดเลยนะ ก็คือจะนั่งบนหลังคาร้านไหนก็ได้ ถ้าเราชอบวิวหรือว่ามันมีที่ว่าง หรือว่าจะนั่งกินหน้าร้าน หรือว่ามันมีถังว่างก็ไปยืนกินบนตรงถังก็ได้ ถ้ามันไม่มีที่ ร้านค้าที่นี่ก็จะเป็นสไตล์วัยรุ่นมากขึ้นหน่อย ก็จะแต่งสไตล์บาร์ เดินเลือกเอาอย่างที่ชอบที่ชอบได้เลย อยากกินอะไรร้านไหน หมดแล้วก็มาเดินเลือกซื้อใหม่แล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมได้ บริเวณนี้มีโต๊ะแล้วก็บาร์ริมน้ำสำหรับชมไฟฝั่งตรงข้าม ไม่ได้เป็นที่นั่งของร้านนั้นโดยเฉพาะ ตรงเต็นท์ขาวเขาจัดโต๊ะแล้วก็บาร์ไว้ให้สำหรับกันลมกันฝนได้ ที่นั่งมากมาย สัตว์เลี้ยงก็มากับเจ้าของได้ เรารู้สึกว่ามันดีมากเลย น้องหมาน้องแมวที่นี่ คุณภาพชีวิตดีมาก ที่นั่งเขาจัดเตรียมไว้ให้เยอะมาก แต่ว่าคนมาเยอะมากกว่า ไต้หวันนิยมดื่มชามากกว่ากาแฟ ในร้านสะดวกซื้อพื้นที่สำหรับกาแฟขวดมีน้อยมาก แม้กระทั่งเบียร์ก็มีเบียร์ที่ผสมชาด้วย หลังจากได้ที่นั่งเราก็มาสั่งเครื่องดื่มกัน แล้วเพื่อนก็ตามมาสมทบอีกหนึ่งหนุ่มมาเล เราได้อาหารมากินคู่กับน้ำเก๊กฮวย หน้าตาอาหารก็จะประมาณนี้กินเล่น ชิลๆ ไม่เน้นกินจุกๆ ข้อคิดประจำวันนี้ อย่าท้าดวลการดื่มกับคนญี่ปุ่นเด็ดขาด ภาพจะตัดเอาได้ พอดึกแล้วก็เหลือกันอยู่ไม่กี่คน ก็เลยขึ้นมานั่งบน rooftop มีจุดพลุด้วย ถ้าใครมาไต้หวันแล้วได้พักแถวซีเหมินติง ขอแนะนำ Pier ไฟว์ ใช่ Pier ไฟว์ นั่งเพลินๆชมวิวริมแม่น้ำชิลมาก ถ้าถูกใจกดติดตามไว้ดูคลิปอื่นๆได้นะครับ